ภาพ เพราะเราอยู่ในชั้น layer ที่มันบางมากๆแล้วครับ จึงจำต้องเข้าสู่ค่าคงที่ไปเลย เพราะอะไรครับ เพราะค่าคงที่จะเป็นตัวที่รู้ดีที่สุด ว่ามันจะจัดสรรอะไรให้เรา ในแต่ละรอบ เหมือนกับให้คะแนนนะครับ เหมือนเวลาทีไปตรวจการบ้านนะทีก็ทำได้แค่ว่าเฮ้ยไปทางนั้นทางนี้ แต่ค่าคงที่เนี่ยคือตัวคะแนนครับ เป็นตัวสรุปสุดยอดสุดท้าย ทีนี้ถามว่าเวลาเรามาเปิดเกรดดูอะครับ เปิดเกรดดู ถามว่าเราเปิดเกรดดูตอนไหนครับ 1 2 3 4 5 6 10 9 8 7 6 5 4 1 2 1 3 1 4 5 6 8 7 9 6 9 4 3 2 1 1 2 A B เฮ้ย ถูกต้องครับ เปิดเกรดตอนตื่นครับคำว่าตอนตื่น ตื่นตอนไหนครับ มา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตรวจเกรดนะ ตรวจเกรดนะ ตื่นยังไม่ใช่นะ 1 ตื่นเป็นภาษา ต้องให้เขาเพราะว่าเขาเป็นผู้จัดการ 2 3 4 นี่ดีๆจุ๋ม 1 2 3 4 6 7 อะไรประจำเดือนเลยนี่คืออะไร 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 6 7 8 9 10 1 2 4 5 เร็วๆตรวจเกต เฮ้ย เฮ้ย มาแรงว่ะ ถูกต้องครับ ตอนรู้สึกตัวครับ อย่าเพิ่งลืมตา ตอนรู้สึกตัวอย่าเพิ่งลืมตาคำถามอยู่ว่าตอนรู้สึกตัวตรวจเกรดว่าค่าคงที่ให้คะแนนเธอเท่าไหร่คำถามอยู่ว่าถ้ายังไม่ลืมตาให้ทำอะไรต่อครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 6 7 8 9 10 1 2 4 5 6 7 8 9 10 2 3 4 5 7 8 9 10 1 2 4 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 ถูกต้องครับ ให้งับอากาศไป 3-5 เมตรครับ ไม่ว่าจะเป็นหยุดนี่ครับ TDI มาเลยให้ผมนึกพอดีเลย ให้งับอากาศต่อครับ ซัดไปเลยครับ 5 เมตร คำถามว่าพอซัดเสร็จ 5 เมตร คำถามนะครับ ควรเลือกเป็นดูดหรือเป็นหยุดครับ 1 2 3 4 7 8 9 4 5 10 9 8 7 6 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 3 4 5 6 7 9 10 1 2 3 4 3 6 7 8 9 10 3 1 5 5 6 7 8 5 6 9 4 5 6 8 9 7 7 7 2 7 3 7 4 7 5 7 6 7 7 7 8 7 9 8 10 8 1 8 2 8 3 8 4 8 5 8 6 8 7 8 8 8 9 8 10 1 1 1 2 2 2 1 1 2 2 1 3 2 2 1 4 1 2 1 5ยอมเร็ว1 2 3 4 5 6 7 8 9เพราะอันนี้ไม่เคยพูดจะยากมากที่ไม่เคยพูด1 2 3ยอม ตาม มา เอาซ้อนมา เสียมา เร็ว ไปไปไป ตาม ควรเลือกเป็นตัวที่ไม่ทำให้เราตื่นตัวครับ มันมีรู้สึกตัวกับตื่นตัว เมื่อเลือกให้เราแค่ รู้สึกตัวจึงเลือกแค่ตัวหยุดครับ อย่าเลือกตัวดูดเพราะเมื่อเราเลือกตัวดูดตัวของ ธาตุปรมัตถ์จะเข้ามาเต็มที่มากจนทำให้เราตื่นตัวเพราะอะไรครับประตูมิติมันกำลังแง้มออกครับ เนี่ย ประตูมิติตอนสลึมสลือครับ ใช่ไหม63ใช่ไหม มันกำลังสลึมสลือครับเรารู้สึกตัวแบบสลึมสลือยังไม่ลืมตา เราตั้งนาฬิกาปลุกว่าเราตื่นจริงเท่าหลับเท่าไหร่แล้วแต่ยังไม่ปลุกเราก็สลึมสลือซัดตัวหยุดครับ ให้มันเดินบางๆห้ามให้ตื่นตัว หลังจากที่พอซัดเสร็จปุ๊บ คำถามที่ว่าถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อมันเกิดสิ่งนี้ให้ทำอะไรต่อครับ1 2 3 4 6 7 8 1 2 3 4 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 10 9 8 7 6 5 4 3 1 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ใช่ครับ ให้หลับต่อครับ ให้หลับต่อครับ หลับไปเลยคำถามอยู่ว่า หลับตอนนี้ส่วนมากเมื่อเวลาหลับ มืดไปหาสว่างเช้าๆแบบนี้ ถ้ามันจะเกิดคิดว่าเดาเลยนะเดามั่วๆไปเลย มันจะเกิดอะไรขึ้นตรงไหนมากที่สุดครับเชิญมันจะได้ไม่ตกใจ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 3 4 5 6 8 9 10 2 3 4 5 6 7 8 9 10 4 5 6 7 8 9 10 2 3 4 5 6 8 9 10 1 2 4 5 6 7 8 9 10 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 3 4 5เร็วๆมั่วไงให้มั่วไง ให้มั่วมาโหตามรีบยอมแพ้เลยเดี๋ยวต่อยเลย มันจะเกิดตัวนี้ครับ ฝันนิมิตและสมาธิครับ ฝันนิมิตและเท่ากับสมาธิหรือความสว่างในตาครับ เพราะฉะนั้นอย่าตกใจว่าเฮ้ย ทำไมมันเกิดอะไรขึ้น ถ้ามันเลยไปกว่านี้ฟังให้ดีรหัสมันจะมา มันจะเสมือนหนึ่งมีบรรยากาศของการเรียนรู้เกิดขึ้นในตาเรา พอมันเกิดขึ้นเป็นไม่ว่าจะเป็น SPD ส่วนมากมันเป็น SPD และหรือ FF FF บ้างบางครั้ง สิ่งที่เกิดขึ้นในตาถ้าเราคลีนมากพอ เมื่อเรา SPD หรือ FF จะมีตัวรู้เกิดขึ้นทันทีว่า สิ่งนั้นคืออะไรครับ จำไว้นะครับ เจื้อนเจื้อนทั้งหลายขอน้อมถวายแด่เพื่อนเจื้อทั้งหมด ระวังให้ดีเหอะ คล้ายๆจะมีใครสักคนหนึ่งมาแนะนำเราเลคเชอร์ครับในจอเรา จะมาบอกเราในตาเราจะมาบอกเราในหัวเรา ให้รู้เลยว่านั่นแหละครับคืออะไรครับ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 1 3 4 5 6 7 8 10 2 3 4 5 7 8 9 10 1 2 4ถูกต้องครับ ตัวคอรสอนบอทคอรสอนคอรสอนคอรสอนนอนคอนจะรวมกันเป็นหนึ่งเดียวมาเป็น bonus track ให้เรารู้รหัสของเราที่เรารู้คนเดียวเพื่อเราคนเดียวล่วงหน้า3วัน5วัน7วัน อย่าไปอยากเด้อเดี๋ยวมันมาเอง เราทำไล่เรียงที่เราตอบมาเมื่อกี้ให้ครบ มันจะบอกเรา ฟังให้ดีนะ เพื่อภายในเรา มันจะบอกเราเพื่อภายนอกเรา โอเคนะครับ มันจะบอกเรา เพื่อการภายในของเราเสริมภายใน โอเคนะครับคำว่าเสริมภายในมีอยู่สองประเภทใหญ่ๆ คำถามอยู่ว่า มันคืออะไรบ้างสองประเภทใหญ่ๆเชิญครับ มา1 2 3จะคารวะทำไม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 3 4 5 6 1 2 3 6 7 8 9 10โบทดีมากโน้ต1 2 3 4 5 7 8 9 10 1 2 3 4 5 8 9 10 1 2 3 4 6 7 8 9 10 1 2 3โหตามอะไรเจี๊ยบนี่สวยป่ะรีบยอมแพ้ทำไมเนี่ย1 2 3 4จะถามใหม่ทำไมวะ เมื่อมันได้ภายใน คือการบ้านนี้มันให้ภายในเราอ่ะมันให้ผลลัพธ์ภายในเพราะเราทำแบบโหทบต้นทบดอก มันจะให้ภายในอยู่